สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนะคะ ที่แม่น้องแก้มมารวบรวมหมูนะคะมื้อนี้ก็ ออกมารวบรวมหมูอยู่ คอกเพิ่นจะเฮ็ดอยู่สวนยางนะคะ แต่ว่าพอดีเอารถเข้าบ่ได้เนาะ ค่ะดินยังทางยังเป็นแบบว่ายังบ่ทันแห้งดีนะคะ ยังโล่งอยู่ ก็เลยบ่กล้าเอารถเข้าก็เลยต้องย่างเอานะคะ เพื่อความปลอดภัย <laughs> เพราะว่าถ้ารถติดแล้วมันสิเฮ็ดให้เราเสียเวลาเนาะค่ะร่มรื่นแรงนะคะสวนยางเพิ่น เหมาะกับการเลี้ยงหมูเลยนะคะ อยู่สวนยางเนาะหมูจะเย็นดี แต่ว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเลี้ยงหมูอยู่สวนยางนี่ก็คือ ยุงจะหลายเป็นพิเศษเนาะค่ะ ยุงจะหลายเป็นพิเศษถ้าเป็นช่วง หน้าฝนนั่นหมูเราสิมีเปอร์เซ็นต์เป็นตุ่มหลายนะคะ ถ้าผู้ใดเลี้ยงหมูในสวนยางนี่ก็แนะนำเลยนะคะให้ใช้ พะแยงเขียวเราน่ะเนาะค่ะอ้อมคอกหมูไว้เพื่อป้องกันยุงกัดหมูเรานั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะ บ่แม่นพื้นที่โล่งนะคะเนาะ มันจะเป็นพื้นที่ทึบแล้วเฮ็ดให้ยุงหลายกว่าปกตินะคะ ใกล้จะมาฮอดคอกหมูเพิ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันเลยว่า หมูเพิ่นน้ำหนักใกล้จะได้หรือยังเพราะว่า พี่เพิ่นก็นัดกับ แม่น้องแก้มไว้นะคะก็ว่า น้ำหนักฮอดแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นมาบ่ทันฮอดนะคะ แม่ก็มาฮอดคอกเพิ่นก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลยนะคะ บรรยากาศดีแรงนะคะ เสียงลมพัดว่อยๆเลยเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ มาฮอดแล้วสงสัย อันนี้นะคะ กากบักพร้าวเพิ่นไว้อูดยุงให้ ให้หมูแน่เลยค่ะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ พู้นนะคะ เด็กๆงามแรงนะคะ พี่นะคะ งามจริงๆค่ะ อันนี้เพิ่นจะเป็น แม่ดูร็อกผสมป่าแต่ว่าเพิ่นเอาน้ำเชื้อ หลอดมาใส่นะคะเอาน้ำเชื้อหลอดมาใส่ โอเคเลยนะคะงามบ่ ออนซอนหมูเพิ่นเด้ค่ะงาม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 ค่ะ เพิ่นพ้อแม่สงสัยเพิ่นคิดว่า <laughs> เจ้าของเพิ่นจะมาให้อาหารแน่เลยค่ะพากันแล่นมาเลยเต็มเลยนะคะ คืออันนั้นตรงนี้นะคะเพิ่น คอกนั้นเป็นคอกแม่เพิ่นนะคะเพิ่นเจาะรูตรงนี้นะคะ เพื่อจะเอาอาหารล่อลูกตรงนี้แล้วก็ให้กินนมแม่ไปนำ หมูหมูจะสวยลักษณะแบบนี้เลยค่ะจะงามเนาะสูตรนี้ใส่ฟาร์มไหนใส่สูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าหมูบ่เสีย ก็คือหมูจะงามได้ขาย แบบว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คือหมูจะสวยนะคะ แต่ถ้าเราใส่ระบบแบบว่าแยกนม แล้วเอามาขุนเราจะเปลืองเหยื่อแรงเพราะว่าหมูจะอยู่ในช่วงที่ว่า ลบนมนะคะลบนมเพิ่นจะลงโตเนาะแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงแบบนี้นะคะอยู่นำแม่กินนมแม่แล้วก็ ออกมากินอาหารหม้องนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราอาหารหว่านไว้กับคอกแม่เพิ่นจะบ่ได้กินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แม่เพิ่นจะกินเบิดก่อนนะคะถ้าเราเฮ็ดแบบนี้เพิ่นจะได้กินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอุ้ยอ่อนซอนแรงค่ะงามคักงามเหลือเลยนะคะ ค่ะ อันนั้นคอกอื่นนะคะ สามารถเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้เด้อค่ะนี่เฮ็ดสูตรนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแม่น้องแก้ม อันนั้นแล้วก็เอาไอเดียดีๆ การเลี้ยงหมูให้ได้ขายนะคะเนาะอันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ในการเลี้ยงหมูให้ได้ขายลูกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากมายทุกกำลังใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ